ทุกช็อตเด็ดบอลไทยและเทศ ประตูสวรรค์ Come with me แชมป์จัดไป เริ่มที่บิ๊กแมตช์ของไทยลีกครับ กระต่าย BG แชมป์ไทยลีก 2021 ที่เพิ่งจบอันดับ 4 ซีซั่นล่าสุด บุกไปเยือนเมืองทองครับ แชมป์ 4 สมัยที่ finish fifth last season ทุกครั้งที่ 2 ทีมนี้เจอกันนี่มันส์ครับ ซีซั่นก่อนนี่เกมที่สนุกที่สุดก็คือนัดที่เมืองทองเจอกับ BG นี่แหละฮะ ซึ่งพี่น้องสามารถย้อนไปชมช็อตเด็ดได้นะครับ ที่ช่องแชมป์จัดไป ตอนแจกจูบแลกของขวัญนัดเมืองทองบวก BG ดูความฟิต watch the speed look at the sprint แต่มีปัญหาฝนตกอีกแล้วครับท่าน จากเดิมที่ต้องแข่งกันตอน 2 ทุ่มก็ต้องเลื่อนไปเป็น 3 ทุ่มนะฮะ โอ้โห น่าสงสาร แล้วก็เห็นใจแฟนๆนะ ปัญหาเดิมๆ สนามไม่พร้อมแฟนๆ ก็เปียก ถ้ารัฐบาลเอกชนเจ้าของทีมรักแฟนบอลไทยจริงๆ เนี่ย ทุกที่นั่งต้องมีหลังคา แล้วไม่ใช่หลังคาแบบราชมังคลานะ ที่นั่งเนี่ยแม้จะมีหลังคาแต่แถวหน้าก็ยังโดนฝน แชมป์จัดไปเคยพูดเรื่องนี้แล้ว ในนัดที่ทำให้ประเทศเราเสียหายที่สุด บทเรียนฝนตกนัดเลสเตอร์ vs สเปอร์ที่ไทย เดี๋ยวดูจนจบควรจะไปดูโชว์นี้อีกครั้งนะฮะ ซึ่งนัดนี้กระต่ายทองโชว์พลิ้ว ดีดนำก่อน 1-0 จากราเนียลกองหน้าบราซิล แต่เข้าครึ่งหลัง 6 นาที ปรเมศอาจวิไลจัดไปปั่นไปจบเกม 1-1 ผ่านไป 1/3 ของซีซั่นเมืองทองอยู่ที่ 7 BG อยู่ที่ 5 บุรีรัมย์นำโด่งแล้วก็อาจจะนำที่ 2 ถึง 7 แต้มนะครับ อาจจะมีเพียงแค่ท่าเรือแล้วก็บางกอกที่มีลุ้นจนถึงปลายซีซั่น ที่อังกฤษมี 2ช็อตเด็ดครับ จิ้งจอกพังอาจและปีศาจลงดาบ จิ้งจอกสยามแชมป์แชมเปี้ยนชิพซีซั่นก่อนบุกเยือนเซาท์โดนย้ำก่อนนะครับ ตามอยู่ 0-2 แต่เข้าครึ่งหลังบัวนานอเต้โดดกังฟูไล่มา 1-2 เหลืออีก 16 นาทีจะจบเกม เจมี่วาร์ดีจัดไป 2-2 ครับ เป็นประตูที่ 193 อีก 7 จะครบ 200 พี่น้องคิดว่าซีซั่นนี้วาร์ดี้จะจัดไปได้ไหม ถ้าได้พิมพ์ 200 และวินาทีสุดท้ายจอร์แดนอายูกองหน้าจากกาหน้าจัดไปประตูชัยเลสเตอร์พลิกชนะ 3-2 ฮะ ชนะ 2 นัดรวดพรวดขึ้นมาอยู่ที่ 14 แล้ว